อยากซดอะไรก็จะได้ซดค่ะ แหนบโป้เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ อืม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสะดิ้ง <laughs> เมื่อนี้ค่ะกินข้าวผู้เดียวอยู่ในห้องอวยกล่องมาทางนี้เพราะว่าต้องการแสงเพราะฉะนั้นขออนุญาตปิดประตูตรงนี้น้อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้นักเรียนเข้าประตูนั่นค่ะมาเมนูวันนี้ค่ะเป็นแกงอ่อมหมูใส่ผักคุณแม่ก็จะใส่ผักหอมกับผักกะหล่ำมาให้นะคะขอบพระคุณคุณแม่ก็จะมีน้ำนิดหน่อยมันบ่เป็นผัดได้พี่น้องกินกับข้าวเหนียวได้แบบ อร่อยแซ่บๆค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะมาเริ่มกันค่ะเบิ้งนี่เด้อมีผักหอมมีผักกะหล่ำแล้วก็ใส่หมูค่ะเป็นต่อนหมูนะคะเขาเรียกว่าอ่อมหมูข้าวใหม่ค่ะ ข้าวใหม่ก็จะแซ่บแบบเดิมนะคะมีน้ำให้ซดก็ได้ซด อยากซดอะไรก็จะได้ซดค่ะ แหนบโป้เหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ อืม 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 ขอซด ซดน้ำ อืม คือคุณแม่ทำเลิศมาก ข้างๆก็จะมีมอสามมากิน ข้าวอยู่ข้างนี้นะคะ มาเสียงรถแม่ เป็นตา มีคนมาดูคลิปแล้วมายกเอารถไปไหมเนี่ย อืม อืมเลิศ อืม คือช่วงนี้ มีพี่น้องหลายคนบอกว่า ไปทำอะไรก็ทำคลิปลงเลยไม่เป็นไร บัดนี้ มันตัดบ่ไหวพี่น้องช่วงสอนน่ะสอนสดก็จะมีการแบบสตรีมสดบ้างนะคะเราก็มาดูย้อนหลังเอา จะได้ไม่ต้องตัดคลิปเนาะ อืม เละแห้ง อย่างเสียงออกคลิปพักกันจำ จะว่าจำยัง เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก่อนสิพาหันกล้องไปเบิ้ง อืม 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 เออเจ็บจาง คุณแม่เห็ดเจ็บจางแปลว่าเค็ม อืม เมื่อวานนี่ หาบ้านในเศร้าพี่น้อง มาให้งานมาสอน งานกลับไปบ้านไปซีบวมๆอีก ต้องกินยาแก้อักเสบ ถ้ากินถ้าบวมอีกจะไปฉีดยาแก้อักเสบ ว้าว อืม อืม ข้อดีของการถ่ายคลิป หนึ่ง ไม่มีเวลานินทาคนอื่น <laughs> สองนักเรียนถ้าเข้ากล้องนี้เงียบเรียบร้อยดีมากพี่น้อง เพราะฉะนั้นค่อยรู้แล้ว สตรีมสดเลยตอนสอน มันก็เงียบดีขนาด อืม อืม ตอนซ้อมวอลเลย์ก็อยากสตรีมสดให้ดูอยู่แต่ว่าเน็ตมันไปไม่ถึงค่ะ ก็เลยเฮ็ดบ่ได้ อยู่ข้างห้องนี่มันเป็นห้องแบบ ห้องอันคอมพิวเตอร์เน็ตประชารัฐนะพี่น้องแล้วเน็ตมันฮอด มันก็แรงพร้อม เฮาก็สตรีมได้อยู่ค่ะ กลับอยู่บ้านเหรอ ไม่บางขอใส่ไวไฟ ถึงยังไก่แห้ง มันก็ดี ทำให้กระเทยไม่อยากออกนอกบ้าน เพราะกระเทยติดเน็ต <laughs> อันนี้มีทั้งหมูและติดมันและไม่ติดมันพี่น้อง เบิ่ง อ่ำ อืม อืม กูยุคออนไลน์ ต้องปรับตัว อยู่กับโลกยุคออนไลน์ ห้ามไม่ได้ TikTok YouTube Facebook เพราะฉะนั้นก็ต้องสอนให้เขาใช้ให้เป็นประโยชน์ นะคะ มันนี่กับพานักเรียนทำ challenge เบาๆ วิชาอังกฤษเพิ่มเติม ฮะ อืม ความสุขของครูลูกล่าครูเท่าแล้ว อืม เงียบดีขนาด เวลาถ่ายคลิป ต่อไปเวลาสอน stream สดอย่างเดียวนะคะ ไม่เงียบดีน่ารักแบบนี้ไง อืม ข้าวติบหนึ่งก็อีเบิร์ดแล้วพี่น้องกิน กินเมื่อไหร่ดอกกินข้าวเมื่อละติบ เงียนอ้วน อืม นักเรียนอ่ะขี้อายขี้อาย ครูน่ะ หน้าด้านหน้าด้าน <laughs> บางคนนะพี่น้อง บ่ฮู้จักว่าความสุขเจ้าของน่ะอยู่หม่องใด นะคะ เมื่อเราเจอแล้ว เราก็ต้อง คว้ามันไว้คือจังคอยคอยมีความสุขกับการถ่ายวิดีโอเมื่อใดบ่ได้ถ่ายนี่คอยเป็นหิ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 น แปลว่าคอยมีความสุข หายพอละ ว้าว ความสุขของท่านคืออะไร ห้ามบอกได้ว่าความสุขของท่านคือเสาน้อย อันนี้มันมันสุข บางคนความสุขของท่านคืออะไรคือการหมกค่ะปฏิ อือหือเดี๋ยวกระเทียมด้วยเลิศมาก คุณแม่ เปเวอร์ จานก็เริ่มจืดไปแล้วใส่ทุกมือนี่ใบเดียวบนเฮียน เนื่องจากว่า มันมีน้ำไหลครับพี่น้องคะแล้วถ้าเราจ้ำแหนบโป้น่ะ ข้าวมันจะจาน <laughs> อยากอายให้พี่น้อง อืม เด็กหญิงนัดนะ ใจร้าย มาแอบหัวเราะคุณครู ถ่ายคลิปเบื้องหลังครูเหรอนัด ความสุขของแม่ก็ให้แม่ทำไปเถอะลูก แม่แก่แล้ว บ่เป็นเสียงรถไอติมนะคะ เสียงออดค่ะ อ๋อ อ๋อ มีคนลอบวางระเบิด พี่น้องต้องเข้าใจนะคะ โรงเรียนข่อยเนี่ย เป็นโรงเรียนในเมือง อยู่ใกล้สนามบิน <laughs> เพราะฉะนั้น เวลาเครื่องบินจะจอดเนี่ยพี่น้องค่ะ เครื่องบิน landing เนี่ย มันต้องมีเสียงเป็นธรรมดา เลิศบ่ <laughs> อืม พอ มันหมด <laughs> อืม อืม ทั้งอิ่มและหมด อืม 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 เลิศ โอเคเลย แปลว่า อิ่ม อยู่ได้ สะอาดสะอ้านสวยงามเรียบร้อยค่ะ ทดน้ำแถมก่อน เอาเป็นว่า คลิปนี้ไปก่อนพี่น้องค่ะ อย่าลืมค่ะ อยากให้สุชาติกินอีหยัง หรือมีเมนูอีหยังเด็ดๆแนะนำมาค่ะ ขอลองอย่าดิบด้วยพี่น้องด้วย ดิบเนี่ยขอกินตับปลาแดกกับปูดอง ก็เมนมาใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์เนี่ยเอี่ยมของแท้สาธุอิ่ม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สุชาติน้ำแน่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มักกดไลค์ถึกใจกดแชร์ แต่ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อไป กดสั่นกระดิ่งไว้เลยจ้า